ตวบตวบตวบอื้อแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ให้กินน้ำแน่แซ่บบ่แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่นั่นตาเอ๋ตาเอ๋ให้ลูกกินนมเด้ออีหล่าเด้อแซ่บหลายกินกินกินเอาเช้าละบ่กินกินกินอืมวิถีของสัตว์เลี้ยง แม่เขาก็สิฮักลูกแบบนี้เอาเอาเอากินลูกกินเออแต่ฮักว่าค่ะภาพแบบนี้น่ารักจังเลยเอากินลากินกินลากินโอ้ยพองลบอืมตาแซ่บแท้ <laughs> เศร้าละบ่ว้ายกินอีกกินอีกกินอีกอืมอืมเสียของเสียของเสียของย่างออกมาย่างออกย่างออกเอออืมสัตว์เลี้ยงเขาก็สิไร้เดียงสาน่าฮักน่าฮักธรรมชาติธรรมชาติของสัตว์เลี้ยง